มนุษย์จิ๋วใจดี ครั้งหนึ่งมีช่างทำรองเท้า ผู้ยากจนอยู่คนหนึ่ง เขายากจนลงทุกวันทุกวัน แม้จะไม่ใช่ความผิดของเขาก็ตาม ในที่สุดถึงกับไม่มีอะไรเหลือเป็นสมบัติเลย นอกจากแผ่นหนังที่พอจะเอามาตัดเย็บทำเป็นรองเท้าเพียงหนึ่งคู่เดียว ค่ำวันนั้นช่างทำรองเท้าจัดการเอาแผ่นที่มีอยู่มาตัดเตรียมไว้ ตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะเย็บเข้ารูปเป็นรองเท้า เนื่องจากช่างทำรองเท้าเป็นคนมีจิตใจบริสุทธิ์เขาจึงเข้านอนอย่างสงบไร้ความกังวล สวดมนต์ก่อนเข้านอนแล้วนอนหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากช่างทำรองเท้าสวดมนต์แล้วเขาตั้งใจจะลงนั่งทำงานทันที แต่ปรากฏว่าบนโต๊ะมีรองเท้าคู่หนึ่งเย็บเสร็จเรียบร้อย วางอยู่ เขาแปลกใจมาก พูดไม่ออก อธิบายไม่ได้ว่าเป็นไปได้อย่างไร ช่างทำรองเท้าหยิบรองเท้าคู่นั้นขึ้นมาพิจารณาดูใกล้ๆรองเท้าทั้งสองข้าง เย็บตะเข็บ
ถูกแล้วเย็บตะเข็บ
เย็บตะเข็บสม่ำเสมอ เย็บตะเข็บสม่ำเสมอเรียบร้อยสวยงามไม่มีที่ติ ดูราวกับเป็นงานฝีมือ ระดับครูทีเดียว ไม่นานนักก็มีคนซื้อเดินเข้ามาในร้าน คนซื้อชอบใจรองเท้าคู่ ที่เห็นมาก จึงซื้อทันทีแล้วจ่ายเงินให้มาก เป็นพิเศษด้วย เงินที่ได้ ช่างทำรองเท้าสามารถนำไป ซื้อหนัง มา ตัดรองเท้าได้ถึงสอง คู่ ตกเย็นช่างทำรองเท้า จัดแจงเอาหนังมาตัดเตรียมไว้สำหรับ รองเท้า สองคู่
มี
เขาตั้งใจว่าพรุ่งนี้ ตอนเช้าเมื่ออารมณ์ สดชื่นแจ่มใส ก็จะ เริ่มต้นเย็บ รองเท้าแต่ เขาไม่ต้องทำหรอก เพราะเมื่อตื่นขึ้นมาปรากฏว่า รองเท้า ทั้งสองคู่ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเขาไม่ต้องคอย นานด้วย เพราะมีคนเข้ามา ซื้อไป ในไม่ช้า ทั้งยังจ่ายเงินให้เป็นจำนวนมาก เพียงพอที่ ช่างทำรองเท้า จะไปซื้อหนังมาตัด รองเท้าใหม่ ได้ถึงสี่คู่ เช้าครู่ เช้า
วัน
เช้า ตรู่วันรุ่งขึ้น เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นช่างทำรองเท้าก็ได้พบรองเท้าสี่คู่เย็บเสร็จเรียบร้อย วางอยู่อีกเหมือนเคย และเป็นเช่นนี้ทุกวันหนังที่เขาตัดเตรียมไว้ ในตอน เย็นจะได้รับการ เย็บเข้ารูปเสร็จเรียบร้อยเป็นรองเท้าที่สวยงามวางอยู่ ใน เช้าวันรุ่งขึ้นเสมอ ด้วยเหตุนี้ ในไม่ช้าช่างทำรองเท้าก็มี รายได้จากอาชีพสุจริต อีกครั้ง และ กลายเป็นคนร่ำรวยไปในไม่ ใน ที่สุด ค่ำวันหนึ่ง ก่อน ถึง เทศกาล
คริสต์มาส
คริสต์มาส ไม่นาน นัก ขณะที่ช่างทำรองเท้า กำลัง ตัดแผ่นหนังเตรียมไว้ ก่อนเข้านอน เหมือนเช่นเคย นั้น เขา พูดกับภรรยาว่านี่เธอคืนนี้เราอย่าเพิ่งนอนดีไหม ฉันว่าเรามาแอบดู กันดีกว่าว่าใครนะเป็น
อะไร
ที่มาช่วย เราภรรยาของเขาเห็น ดีด้วยจึง จัดแจง จุดไฟทิ้งไว้แล้วพากันไปซ่อน ตรงมุมห้องข้าง หลังเสื้อผ้า ที่แขวน อยู่ คอยแอบดู พอถึงเวลาเที่ยงคืนก็ ปรากฏ ก็ปรากฏ มนุษย์จิ๋ว ตัวเล็กกระจิดริด น่ารักสองตัว โผล่ ออกมา ตัว เปล่าเปลือยและ ล่อนจ้อน เดิน ไปนั่งที่โต๊ะ ทำงานของช่างทำรองเท้า แล้วจัดแจงเอาหนังที่ช่างทำรองเท้าตัดเป็นรูปร่างเตรียมไว้ นั้นขึ้นมาเย็บ มนุษย์จิ๋วสองตัวใช้มือ เล็กๆถือเข็มแทงขึ้นแทงลง อย่างรวดเร็ว ทั้งเย็บทั้งตอก อย่าง คล่องแคล่วว่องไวช่างทำรองเท้า จ้องมองตาไม่กระพริบด้วยความ อัศจรรย์ใจมนุษย์จิ๋วตั้งอกตั้งใจ ทำงานโดยไม่หยุด จนกระทั่งรองเท้าเสร็จ สมบูรณ์ดี ทุกอย่าง วางบนโต๊ะ เตรียม เรียบร้อยแล้วทั้งสอง ก็กระโดดหายไปทันที เช้าวันรุ่งขึ้นภรรยา ของ ช่างทำรองเท้า พูดว่ามนุษย์จิ๋วช่วยให้เรา ร่ำรวยเราควรแสดงความกตัญญู ต่อเขานะ ทั้งสองคน ไม่มีเสื้อผ้าใส่ กางเกงกับเสื้อ คลุม ฉันมีความคิดว่า
นั่งหน่อยนั่งนั่งหน่อย
จะเย็บเสื้อ กางเกงกับเสื้อคลุมให้เขา สวย ให้สวม รวมทั้งถัก ถุงเท้าให้ด้วยแล้วเธอ ก็ ตัดเย็บรองเท้าคู่น้อยๆ ให้เขาใส่ดีไหมจ๊ะ ช่างทำรองเท้าพูดว่าฉันเห็นด้วยกับเธอทุกอย่างตกค่ำเมื่อ ทั้งสองสามีภรรยาตัด เย็บ เสื้อผ้า รองเท้าเสร็จ เขาก็เอาทุกอย่าง
นานไหมคะ
มาวางบนโต๊ะแทนที่ แผ่นหนัง ที่ เคยวางเตรียม เพื่อเย็บเป็นรองเท้า แล้วไปแอบ ซุ่มคอยดู ว่ามนุษย์จิ๋วจะแสดง
ท่าทีหรือเปล่า
ปฏิกิริยาอย่างไรต่อ ของ ต่อของ
ขออะไร
อะไรไม่รู้ ของขวัญที่วางไว้ให้ พอถึงเวลาเที่ยงคืนมนุษย์จิ๋วกระโดด ออก มาที่โต๊ะ ทำงาน ทั้งสอง เตรียมตัว ทำงานเต็มที่แต่ แทนที่จะพบแผ่น หนังที่ตัดเตรียมไว้เขา กลับพบเสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าชุด น้อยๆวางอยู่ ทั้งสองหยิบ ทุกอย่าง ขึ้น ดูอย่าง ประหลาดใจแต่ ก็ ถูกใจและดี อกดีใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วทั้งสองก็จัดแจง สวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว เอามือลูบเสื้อให้เข้ากับตัว พร้อมกับ ร้องเพลงเราใส่เสื้อ เรียบร้อยเป็นเด็กชายน้อยๆ เห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้อง เป็น ช่างเย็บรองเท้าอีกแล้ว จริงไหมจริงไหมมนุษย์จิ๋วทั้งสอง มนุษย์จิ๋วทั้งสองจับมือกัน เต้นรำร้องเพลง ตะโกน โลดเต้นไปบนเก้าอี้ บนม้านั่งแล้ว เต้นรำ หายออกไปทางประตู ตั้งแต่วันนั้นมนุษย์จิ๋วไม่มาปรากฏตัวให้เห็นอีก เลย แต่ช่างทำรองเท้า ก็ สบายดี และ ตราบที่เขายังมีชีวิตอยู่ไม่ ว่าจะ ทำอะไร เขา ก็ประสบ ความสำเร็จโชคดีเสมอ